อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นถุงพลาสติกนะครับ อย่างนี้ก็คือถ้าให้ง่ายสุดนะครับผมก็จะ เอามือใส่นะฮะเอามือใส่เข้าไปนะครับ กาวเนี่ย ทาเลย ละเลงเลย อย่างเงี้ยครับไม่ยาก ง่ายๆฮะทาทั่วๆ นะครับ ทาให้ทั่วนะ ทาไป ทาเข้าไปนะครับ อีกด้านหนึ่งใช่ไหมเราก็พลิกมานะพลิกมือ แบบนี้จะง่ายนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ แล้วก็เอามือเนี่ยจับส่วนที่ไม่มีกาวนะครับ แล้วผมก็จะ เอามาคลุมตรงนี้ เห็นไหมครับ นะครับ ยิ่งมีกับดัก กาวเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่ามันจะเป็นตัวล่อให้แมลงมาติดยิ่งเยอะยิ่งดีครับยิ่งทายิ่งเยอะ แมลงก็มาติดเยอะดังนั้นมันก็จะตัดวงจรเห็ดไปได้ให้ตัดวงจรแมลงหวี่ที่มาตอมหน้าก้อนเห็ดได้แล้วก็วงจรที่แมลงหวี่จะกลายเป็นหนอนได้นะครับ